สวัสดีเพื่อนๆชาวฟีฟ่าเลยสิทุกคนครับอยู่ผมจอนครับวันนี้กลับมารีวิวนักเตะกันอีกแล้วครับซึ่งวันนี้อยู่กับ K. Mbappé นะครับปีล่าสุดนั่นคือปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย นั่นเองนะครับหรือว่า Team of the Year นะซึ่งถ้าพูดถึงรูปร่างของปีนี้นะครับแทบจะเหมือนปี ยี่สิบ ที วาย เลยนะครับผมคือรูปร่างความถนัดเท้าหรือว่า skill move เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับที่เพิ่มมาเนี่ยมันมีแค่ค่าพลังนะครับที่เพิ่มขึ้นมาให้มันเวอร์ขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับแล้วก็โมเดลไม่ได้หัวฟ้าเหมือนในรูปด้วยนะอันนี้ก็ค่อนข้างเซ็งนิดนึงนะครับคือ <laughs> ถ้ามันทำหัวฟ้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหแม่งโคตรน่าใช้นะครับส่วนนิสัยนะครับก็เพิ่มการพุ่งล้มมานะแล้วก็เถียงกรรมการนั่นเองครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะมี finish shot มีการเลี้ยงบอลครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ outside foot shot ด้วยนะครับผมก็เป็นเอ่อเอ็มบัปเป้ที่ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วกันนะครับก็สำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวานะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง แล้วนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับเล่นกองหน้าตัวเป้าด้วยแล้วก็เล่นปีกได้ด้วยนะครับสำหรับคนนี้ผลงานเด่นๆของเอ็มบัปเป้ก็คว้าแชมป์ลีกเอิงนะครับในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับกับสโมสรโมนาโกนะครับแล้วก็ย้ายมาปารีสก็คว้าแชมป์ลีกเอิงกับปารีสสามสมัยนะครับตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ได้แชมป์บอลถ้วยด้วยนะครับผมเยอะแยะมากมายนะรวมไปถึงปีล่าสุดครับก็รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะในปีฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นั่นเองครับส่วนในผลงานทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็คว้าแชมป์ยูโรนะรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับได้ในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็แน่นอนครับฟีฟ่าเวิลด์คัพหรือว่าบอลโลกนั่นเองก็คว้าแชมป์บอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอายุน้อยครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้เลยทีเดียวนะฮะส่วนสไตล์การเล่นนะครับในเกม FIFA Online สี่ ผมก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับเธียรี่อองรีหน่อยๆนะครับผมโดยจะมีเรื่องของ movement นะครับที่มีความคล่องตัวการเลี้ยงบอลไปข้างหน้านะครับการกระชากหนีคู่แข่งเนี่ยทำได้ดีโคตรๆครับเรียกได้ว่าเป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งที่ทำออกมากี่ปีก็ยังดีอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับการวิ่งของเอ็มบัปเป้ครับ speed ต้นเร็วมากนะแล้วก็ speed ปลายนี่ก็จัดด้วยนะครับในช่วงไฮไลท์แรกๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ movement การวิ่งนะวิ่งแบบทะลุทะลวงนะอันนี้แบบมันมีทักษะของโค้ชด้วยนะครับในการช่วยทำให้มันวิ่งดีมากขึ้นนะแต่ที่จริงไม่ใส่เนี่ยก็วิ่งดีอยู่แล้วแต่ใส่เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้นแบบมากๆนะโดยเฉพาะตัวที่มันมีความเร็วแบบนี้เนี่ยกดปั๊บแม่งวิ่งเลยนะครับ ก็มาดูหลายๆจังหวะนะครับนี้จังหวะนี้ก็น่าจะไม่น่าจะได้ใส่นะนี่ก็วิ่งเองครับแล้วก็ลากมาครับตามไม่ทันครับ low shot เข้าไปอย่างสบายๆครับสังเกตว่าการเลี้ยงบอลไปข้างหน้าของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร็วนะเร็วจัดๆเลยนะครับเอ่อแล้วก็อาจจะได้เห็นในจังหวะแบบนี่ฮะ วิ่งทะลุขึ้นมาครับโดนประกบศอกก็ยังได้อยู่ครับค่า composure ก็ ค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Mbappé ครับทำให้จังหวะที่แบบโดนกดดันอย่างเงี้ยก็ยังยิงได้ดีอยู่นะครับผมและมาจังหวะนี้ครับวิ่งทะลุทะลวงครับตามช่องครับแล้วก็หยุดโยกนิดนึงแล้วยิงครับผมสบายๆครับอันนี้เขา on goal พลาดด้วยนะ on หนีครับแล้วนี่ครับลูกโหม่งก็มาแต่ลูกโหม่งเนี่ยจริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นจุดเด่นของ Mbappé นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละนะครับว่าน้องเขาไม่ได้เซียนโหม่งมากนักนะครับในเกมก็นานๆที่จะโหม่งได้ก็ตัดมาให้ดูกันและจังหวะนี้ทะลุทะลวงมาและจับยิงโอ้โหโดนกองหลังสกัดครับจังหวะนี้ ใครครับฟานไดหรือเปล่าเมื่อกี้จานบอกจุดโทษครับ แล้วก็สังหาร ไปทางซ้าย เรียบร้อยครับขอพุ่งช้าไปหน่อยนะ นี่ก็เรียกจุดโทษได้ครับ ก็นั่นแหละครับผมเรื่องลูกโหม่งเนี่ยเรียกได้ว่ากลางๆแล้วกันพอโหม่งได้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เด่นมากครับแล้วจังหวะนี้ลากมาหลุดลุยเลยครับเสาแรกครับก็โชว์ความเร็วนิดหนึ่งนะครับผมโชว์ความเร็ว <laughs> แต่วันนี้เนย์มาร์ครับรับบอลจาก Mbappé แล้วเนย์มาร์จะส่งคืนแต่โหม่งลูกนี้ก็ไม่ค่อยดีครับก็มาดูจังหวะยิงระยะกลางบ้างครับแล้วก็อาจจะมีลูกนอกกรอบบ้างนะครับก็จังหวะแรกเราดูเรื่องของการลากบอลแล้วก็เข้าไปยิงในกรอบแล้วนะครับก็ถือว่า work อยู่นะเก่งอยู่นะครับในช่วงนี้ก็มาดูระยะกลางบ้างครับแล้วจังหวะนี้หน้ากรอบหยุดโยกยังไงครับหักข้อเรียบร้อยครับ โอ้โหน้ำหนักกำลังดีเลยนะคมด้วยครับ Mbappé มาดูจังหวะนึงครับเอ้าตัดบอลได้ฮาลาสันจ่ายมาให้ Mbappé ครับ Mbappé ยิงหักนิดหนึ่งครับได้เลยครับ และจังหวะนี้เตียโก้แทงยาวๆให้ Mbappé ครับแม่ตอกแตกหลบมายังไงฮะจังหวะนี้โอ้โหโบลาซี่ฟิกและยิงตามน้ำไม่เข้าฮะ ลูกนี้ท่าเยอะไปนิดหนึ่งครับ มาเลยครับ Mbappé ปั่น <laughs> ปั่นไม่ค่อยเข้านะ เออลูกปั่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับสำหรับ Mbappé นะคือคนอื่นอาจจะเล่นได้แหละแต่ผมปั่นแล้วไม่ค่อยเข้าเนี่ยครับต้องแบบหักข้ออย่างเดียวนะถ้าเป็นแบบว่าระยะกลาง จังหวะนี้ก็ลองปั่นอีกทีไม่ได้ครับ <laughs> คือค่ายิงปั่นน้องเขาก็ถึงหนึ่งร้อยสิบนะไอ้ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นบวกสี่นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ <laughs> เหมือนไม่ค่อยเข้ามือแล้วโอ้โหจังหวะนี้หักข้อสามเหลี่ยมเลยครับดูการยิงแบบระยะกลางไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูการยิงด้วยเท้าซ้ายกันบ้างดีกว่าเพราะซ้ายมันสี่เนาะบางคนอาจจะอยากรู้ว่ามันประมาณไหนสำหรับพี่จอนนะครับมองว่าเท้าซ้ายเนี่ยมันก็ไม่แย่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยิงแบบลูกเทคนิคอย่างลูกปั่นอะไรอย่างงี้นะมันก็คง <laughs> พูดถึงลูกปั่นมันก็มีปัญหาในลูกปั่นจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเต็มข้อหักข้ออะไรอย่างงี้โลไดมันยิงได้สบายๆเลยครับสำหรับเท้าซ้ายนะยิงแทบจะเหมือนเท้าขวาเลยนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับผมก็ในไฮไลท์อาจจะได้ดูอยู่นะและจังหวะนี้มายังไงยึกยักยึกยักนี่ก็หักไปเลยครับเท้าซ้ายโอ้โหนี่ก็ติดเซฟนิดนึงครับ อ่ะมาครับจังหวะนี้ชาบี้มาแล้วยิงซ้ายครับคมๆนะฮะ นี่ครับมันก็ไม่แย่นะเท้าซ้ายเนี่ย ใช้ได้อยู่ โอ้โหแล้วจะไปหลุยส์โซเลสไม่ได้ครับ Mbappé วิ่งมา support พอดีแล้วยิงซ้ายเลียดๆครับ low shot ก็มา มาครับป็อกบาซีดานอันนี้น่าจะแผนหน้าเป้าตัวเดียวครับวิ่งหลุดเลยครับ ดูฮะแทรกซึมพื้นที่คู่แข่งและยิงซ้ายเลียดเข้าไป คมไม่คมก็ดูเอาเองนะครับในจังหวะนี้ ไปข้างบนครับลุยส์โซเลส ยังไงครับตรงกลางตีอาโก้ข้างล่างมี Mbappé และซ้ายคมๆครับผม ก็ไม่แย่ครับสำหรับเท้าซ้ายนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับดีกว่าที่คิดครับ ก็ประมาณนี้ฮะส่วนเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับเวลาได้บอลโดนแซะโดนเบียดเป็นยังไงบ้างครับพี่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าสนใจในจุดๆนี้ของ Mbappé ปีนี้ด้วยเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันก็พอถูไถได้นิดหน่อยนะนิดหน่อยจริงๆนะครับบางจังหวะนี่คือสู้ได้แต่ว่าส่วนมากนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับยิ่งเจอฟานไดเนี่ยซึ่งเซิร์ฟไทยก็ต้องบอกเลยว่าคนใช้ฟานไดมันเยอะอยู่แล้วนะครับฟานไดหรือว่ากองหลังตัวใหญ่ๆอ่ะแม็กควายอย่างเงี้ยโดนชนก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าความเร็วจะเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า speed มันไม่ได้จัดจริงๆเครื่องมันยังไม่ติดจริงๆเนี่ยมัน มันไปยากมากครับวิ่งติดแบบบ่อยเกินนะครับก็คือถ้าแบบไม่ได้แซงเข้าไปหน่อยๆเนี่ยก็คือ <laughs> เรียกได้ว่ายากเลยรอดยากนะครับอย่างจังหวะนี้ก็แซงเข้ามาหน่อยนึงถึงจะรอดนะครับผมแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยยิงเข้าไปนะครับก็มาดูจังหวะนี้ครับนี่ครับ แซงขึ้นมาแล้วนะครับแซงขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าเขาก็ยังตอแยครับแล้วก็ไปเล่นท่าแล้วก็โดนดักทางทันนะครับอันนี้ก็ถือว่าพลาดเองนะ ก็มีหลายๆจังหวะให้พิจารณาดูครับแล้วจังหวะนี้ Mbappé โดนโดนแซะจากทางหลังครับจังหวะนี้ก็พยายาม หาจังหวะหนีการจับกุมครับแล้วก็ โดนสะกิดเรื่อยๆไม่ไหวเหมือนกันนะแต่จังหวะนี้ ไปแล้วครับหาช่องไปแล้วครับ จังไง ไปไม่ได้ก็กลับหลังมาก่อนแล้วก็โดนผลักล้มไปครับ <laughs> ปกเปียกเหลือเกินนะ มันก็ไม่ได้ปกเปียกเท่าไหร่หรอกแต่ มันโดนเข้าข้างหลังอะ จังหวะนี้โดนเตะโดนเตะเฉย เป็นฟาวไปครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับก็บางอยู่ดีครับสำหรับปีนี้ก็เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาเลยครับสำหรับ Mbappé แค่ความเร็วมันอาจจะดูเวอร์ขึ้นนะครับผมสรุปโดยรวมนะครับก็ชอบนะถ้าให้คะแนนเต็มสิบก็สัก แปดแล้วกันนะครับ <laughs> แปดแล้วกันได้ความเร็วความเร็วจบคมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีลูกเวอร์ลูกอะไรมากขนาดนั้นครับก็สไตล์ก็จะเป็นแบบ อาร์ ไนน์ องรีอะไรประมาณนี้นะครับจังหวะลากโหดๆนะประมาณนี้ มาถึงเวลาแล้วครับ ตรุษจีนนี้โอกาสแน่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่โอกาสดิมันเรียกว่าวัตถุดิบนะครับผมก็เอาซีดานมาสังหารด้วยนะครับ เป็นซีดานที่ผมเปิดได้เลยนะ หาไม่ได้อีกแล้วครับมา หลอกเจมเหมือนเดิม หวังว่าจะติด ทุ่มทุนขนาดนี้ ไม่ติดก็ ชิคหายแน่นอน อันนี้ซีดานสมัยแบบ ของรีแลงยังเป็นไอคอนเนี่ย แต่ผมอยากตีนะเพราะว่า ผมอยากได้น้องเป้ มา Mbappé บวกห้า จัดไป โอ้โห ไม่ติดว่ะ แต่ความรู้สึกผมวันนี้มันเหมือนจะติดนะครับ ผมได้ตี ผมได้ตีเลย โอ้